สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับไผที่กดเข้ามาเบิ่ง ก็สิงงนะครับมื้อนี้มาเฮ็ดอิหยังว่าติสิว่าโอ้มื้อนี้สิมาขุดมันเนาะครับขุดมันนาไปขายเนาะครับเพราะว่า จักหน่อยนี่ก็สิได้หว่านข้าวแล้วเราก็มาขุดมันนะครับ หลายคนสิสงสัยว่าโอ้คือเฮ็ดภาพไวแท้หัวหน้าว่าติโอ้ก็อยากถ่ายเบิ่งเบิดอยู่ครับแต่ว่า เวลามันคงสิบ่พอเนาะสิเป็นหลายชั่วโมงนะครับถ้าเกิดว่า แบบเอาลงแบบเต็มนี่ผมก็เลยเฮ็ดภาพแบบเร็วๆนะครับมาให้เบิ่งว่าวิธี ขายมันเฮานี่มันนาเฮานี่เฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะครับเพราะว่าช่วงหั้นก็ฝนตกหนักเนาะครับก็เฮ็ดให้ดินน่ะดินมันหล่มขุดมันมาแล้วครับดินมันหล่มเฮาใส่เอามันใส่รถเต็มบ่ได้นะครับ มันสิหนักโพดผมก็เลย เอาขึ้นมาครึ่งหนึ่งเอาขึ้นมาไว้ข้างทางก่อนครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ขึ้นเอาไปใส่มาอีกครึ่งหนึ่งครับแบบฟันมาแล้วครึ่งหนึ่งแล้วก็มาเก็บซุมครึ่งหนึ่งที่เราขนมาทีแรกนะครับมาใส่รถ ไว้ พอเต็มแล้ว ก็สิเอาไปขายเนาะครับนี่ก็ มันนาเนาะครับปีนี้ก็หัวส่ำนี้ล่ะ หัวบ่ใหญ่ก็ประมาณหนึ่งผมก็คิดว่ามัน บ่งามปานใดครับปีนี้ถือว่าหลุดหลายอยู่ นี่นะครับก็เป็นหัวใหญ่สุดแล้วก็ประมาณส่ำนี้แหละครับมันนาผม พาหนะเฮาก็อีแต๊กห้างคันนี้แหละครับอีแต๊กห้างสีฟ้านี่นะครับน้องฟ้าผมนะครับถือว่าเป็นรถแรงนะครับสมัยตะกี้ก็20 ปีขึ้นหลังเนี่ยคือรถแรงประจำหมู่บ้านว่าซั่นเนาะ มาแล้วก็ไปขายเลยนะครับเนาะ ระหว่างทางก็ระยะทางก็บ่ไกลนะครับฮอดลานมันประมาณกิโลกว่าถึง2 กิโลนะครับ พอเรามาขายแล้วนี่ก็เพิ่นก็สิมีรถตำลงให้นะครับมีรถเราเปิดเฮ็ดแบบเปิดฝาข้างเพิ่นก็สิเอารถดุดลงให้นะครับราคามันตอนนี้ตอนที่ผมไปขายล่าสุดก็2 บาท 5 สตางค์เนาะครับ ทางอื่นราคาเป็นจั่งใดบ่รู้ ต่อทางยโสธรนะครับ2 บาท 5 สตางค์เนาะครับอยู่ร้านนี้ ขายรถหนึ่งก็ได้ประมาณ
ไปถามเบิ่งที่ละไป
700-800 โลนะครับเป็นเงินประมาณ1,000 กว่าบาท 1,500 ถึง 1,600 นะครับ เราขายแล้ว ก็ ปีนี้ก็ราคาถือว่าหลุดจากปีก่อนนี่ประมาณ 30-40 สตางค์เนาะครับปีก่อนนี่ เราเริ่มขายกันที่2 บาท 50แล้วก็ลดลงมาเหลือ2 บาท 45 40แล้วก็ต่ำสุด ปีกายนี่ก็คือ2 บาท 30นะครับช่วงมันนา พอขายแล้วก็กลับมาครับกลับมานาก็ เหมือนเดิมครับเราก็เฮ็ดวนอยู่จั่งซี้แหละครับแบบเก่า จน มันค่ำอะครับเราก็ขนไปขายจนมันค่ำมันนาเราก็สิฟ้าวเฮ็ดแหน่เนาะครับเพราะว่า อย่างหนึ่งแล้วฝนมันตกดู๋เราก็ต้องฟ้าวแก่ไปขายคันซั้นมันอยู่นาเรามันสิเน่าเนาะครับ ช่วงนี้ก็ เศรษฐกิจก็เป็นจั่งใดบ่รู้นะครับ แต่ว่าทางเกษตรเรานี่รู้สึกว่าปุ๋ยนี่จะขึ้นราคานะครับ ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ แต่ว่าผลผลิตทางการเกษตรนี่สิบ่ค่อยกระเตื้องปานใดเนาะครับ ผู้ใดคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ สำหรับผมแล้วผมว่ามันบ่ค่อย balance กันเนาะครับ แล้วราคาผลผลิตเราเนาะครับ กับพวกปุ๋ยพวกหยังที่เราลงทุนลงแรงไปนี่ มันแทบสิบ่ balance กันเนาะครับ คือเราเกษตรกรเราก็เฮ็ดงานหนักเนาะ เฮ็ดงานหนักอีหลี แต่ว่าผลตอบแทนที่เราได้นี่มัน ผมว่ามันบ่ค่อยอยากคุ้มค่าปานใดเนาะครับ เป็นไปได้นี่อยากให้มันอยู่จักประมาณ มันนานี่ให้มันอยู่จักประมาณ 2 บาท 2 บาท 50 เนาะครับ สิพอดีผมว่า ราคามันน่าจะพอดีอยู่เท่านี้เนาะครับ 2 บาท 50 คือบ่ต่ำกว่านี้นะครับ มันสิดีแรงนะครับผมว่า ตอนนี้ก็ขายแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็บ่มีงานกลองยาวนะครับ ผมก็จักสิถ่ายอิหยังลงให้เบิ่งนะครับ ก็เลยนี่ล่ะ อะ เราเฮ็ดมัน เราก็ถ่ายมันมาให้เบิ่ง จั่งใดก็ถ้าเกิดว่ามีบุญมีงานเรื่องกลองยาวนะครับ เสียงกลองยาวเราก็ยังรับงานคือเก่านะครับ มีบุญมีงานเอิ้นใช้ได้นะครับเด้อ เสียงสวรรค์กลองยาวครับผม ขอบคุณครับ สำหรับไผที่มารับชมก็ฝากติดตามกดไลก์กดแชร์ หรือว่าติดตามเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ